หนุ่มอีสานสวัสดีครับผม นะครับ รถหลายๆ ครับพี่น้อง มื้อนี้เขามาเฮ็ดหยังกันเนาะครับนี่ หนุ่มอีสานกะสิพามาเบิ่งมาชมครับ สงสัยครับก็เลยย่างมาเบิ่ง
ครับเอา
อ้าว มีแนวแก้พร้อมครับนี่
มันต้อง
กับแกล้มครับผม หมากม่วงครับ เหล้าใหญ่ก็มีครับ เต็มจูรูเลยครับนี่ พบกับหนุ่มอีสานครับผม เบิ่งแล้วก็สิสงสัยได้นะครับเนาะ รถหลายๆ ก็สิพาไปเบิ่งครับนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมกันเลยครับ นี่ครับ รถหลายๆ ครับ พามาเบิ่งมาชมนะครับ พบกับหนุ่มอีสานครับ เช่นเคยครับผม แดดลมลมตกครับพี่น้อง มื้อนี้หาอยู่หากินคือเก่าครับ ได้บ่ได้หมานบ่หมาน รอลุ้นติดตามชมพร้อมกันครับ รักปอดเล่นปอดครับมื้อนี้ เบิ่งแยงครับผมพี่น้อง
หมานหมาน ซีโร่
ซ้ำนี่ก็ได้แก้มแล้ว กับแกล้มครับ กับแกล้ม มื้อนี้ตลาดนัดคลองถมเด้อ
ใส่ปะ
คือปลานิลมันใส่ป่ะ
นี่มันอยู่นี่นี่แหละ
โอ้ บ่ครับ เห็นแล้ว
น่า เห็นบ่ นี่แหละ
โอ้ ตัวเกือบโลนึงเนาะ
ไปหยัง
โอ้ ดุก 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 ดุกน้อย มันเป็นไง โอ้ ปลาค่อน้อย มันมีหลายตัวอยู่ตัว
นี่ กระเป๋าเอาอยู่แม่นบ่
เอาอยู่ นี่ไงปลาค่อ นั่นไงปลาค่อ
นั่น
โอ้โห ปลาค่อ อาเกยเว้าไทยอย่างดีปลาค่อ อาเกยนี่ไง ป่องมันออกนี่ไง
มัดจังได๋
โอ้ย มัดบ่ถึงคือใด
มัดอยู่แต่
ขาดเอาเรื่อย
มันสูด
มันขาด มันสูดไง
สูดออก
ทำไมมันสูดออกวะ นั่นไง ปลาดุกกับปลาค่อ อาเกยเว้าไทย เว้าไทยอย่างดีปลาดุกกับปลาค่อ
ปะ
นี่พ่อใหญ่แล้วยิ้ม
เอาให้ปลาคอมากิน
ดุดแล้ว เออ เอาได้คือเก่า
นะ โต 6 กิโล
ปลาดุกอะ จับเนี่ย อาเมน
นี่จับต่อบ่
ไปจับแม่ไป
เอาให้พระเอกเอวีนี่ไหม
เออ นั่นแหละครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ไม่ได้เอียน
อีจับแม่
ปลาลุก ปลาลุก
ถือเงียงไปมึงเดี๋ยวแสดงอาการอะไรเหลือ
โมเมนต์เตอร์เพลงหรอก
บอกว่าคันหย่อนเด้อตัวสมัน
โอ้โห
โน่นไหนที่ไปเตะหับเนี่ยนะ
เจ้าได้ต่อ มีหนึ่งคุณไป ฮะ ฮะ มองเพบูนี่ไง บูบู
ให้สาวผู้ใหญ่เลยก็ได้ตัว
ครับผมพี่น้องหนุ่มอีสานก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผม ก่อนอื่นก่อนใดเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนำครับผม หนุ่มอีสานสวัสดีครับผม